สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลค่ะ กราบขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ทั้งที่ติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe กด Super Thanks บางคนบางท่านโอนนอกรอบให้ครูซันนี่ บางคนบางท่านมาดูดวงส่วนตัวนะคะ กราบขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยค่ะ วันนี้นะคะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ปีนี้นะคะมีความสำคัญเลยนะคะ ปี 2568 ปี 2025 นะคะของคริสตศักราช มีความสำคัญอย่างไรในเดือนพฤษภานี้นะคะ จะมีดาว 3 ดวงเกิดการย้ายนะคะ ดาวพระราหู ดาวพฤหัส ดาวเสาร์มีผลต่อทุกๆราศีเลยนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ค่ะ ใครที่ไม่ทราบว่าคุณอยู่ราศีสิงห์หรือไม่นะคะครูซันนี่ลงวันที่ไว้ให้แล้วนะคะ ตามแบบตะวันตก ตามแบบสากลค่ะ เหมือนกันทั่วโลกนะคะจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าของไทยของตะวันตกอย่างไรนะคะ ตามแบบตะวันตกเลยนะคะ ฉะนั้นฟังเป็น guideline นะคะ ชาวราศีสิงห์ ครูซันนี่จะใช้ไพ่ Oracle ในการทำนายดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพ ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดในเดือนพฤษภานี้นะคะ ฟังเป็น guideline นะคะ ชาวราศีสิงห์มีหลายล้านคนทั่วโลก เกิดไม่พร้อมกัน คนบนโลกนี้ไม่มีใครเหมือนกันเลยนะคะ แม้แต่เป็นพี่น้องกันแม้แต่ฝาแฝดกันนะคะ พระผู้สร้างนะคะสร้างโลกสร้างสัตว์ทุก ชนิดไม่เหมือนกันเลยนะคะ แม้แต่มนุษย์ก็ไม่มีความเหมือนกันนะคะ ในรูปร่างนะคะ แฝดยังไม่เหมือนกัน ฉะนั้นบุญกรรมเราทำไม่เท่ากันแน่นอน รับผลต่างกันนะคะ แต่โดยรวมเป็นพลังงานโดยรวมนะคะเดี๋ยวครูซันนี่จะใช้ไพ่ Oracle เรามาขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์นะคะ เปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะจะเป็นไปในทิศทางใด ขอครูบาอาจารย์ไพ่ใบนี้หงายขึ้นมานะคะ เดี๋ยวครูจะปิดไปนิดนึงนะคะ ขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงมาสิทธิ์ในการทำนายกับไพ่ชุดนี้ และทุกๆชุดที่ครูซันนี่หยิบมาด้วยเทินครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย สาธุ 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 ชาวราศีสิงห์ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันกับครูซันนี่เลยนะคะ โอเค อธิษฐานพร้อมกันแล้วนะครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางนะคะ เป็นเสียงทายนะคะ เป็นตัวแทนชาวราศีสิงห์นั่นเองนะ เรามาดูใบแรกกันเลยนะ โอ้ จะมีการเกิดใหม่ มีความเป็นไปได้นะคะคลอดธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ บางคนบางท่านมีไอเดียใหม่ๆ ในการเริ่มทำกิจการของตัวเองนะคะ มีกิจการของตัวเองเป็นนายตัวเองนะคะทำเองทั้งหมดแล้วก็ออกมาได้ดี บางคนอาจจะมีแบรนด์สินค้า ใหม่ๆออกมานะคะ หรือบางคนบางท่านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ กำลังคลอดลูกนะคะ หรือคลอดธุรกิจใหม่ๆ มีความเป็นไปได้เลย ในเดือนสิงหาคมนี้ ชีวิตใหม่อ่ะเกิดใหม่ บางคนเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เลยนะคะ เหมือนเกิดใหม่ว่างั้นเถอะนะ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ ตัวคุณเองก็เหมือนเกิดใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปนี้ เหมือนไม่เหมือนคนเดิมเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ บางคนบางท่านก็จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นั่นเองนะ สุดยอดมากๆอ่ะมีสิ่งใดอีกนะ มีสิ่งใดอีกนะคะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สอง โอ้นะคะ บางคนบางท่านกังวลเรื่องการเงินนะ ราศีสิงห์โกชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ว่าจะพอใช้ไหมนะคะ ไพ่ใบนี้นะมาแนะนำนะคะว่า ทุกการใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายออกไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายออกไปหรือรับเข้ามานะ จงขอบคุณทุกการใช้จ่าย โดยเฉพาะการใช้จ่ายออกไปนะ ขอบคุณค่ะ เงินเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนนะคะ ในการได้รับข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าอาหารยารักษาโรค ทุกอย่างต้องใช้เงินนะคะ ฉะนั้น จงขอบคุณทุกการใช้ออกไปค่ะ เรายิ่งขอบคุณเรายิ่งเห็นคุณค่าของเงิน เรารักเงินเงินก็จะรักเรานะคะ ก็จะหาทางมาหาเราเองค่ะ ฉะนั้น จงใช้จ่ายอย่างมีความสุขนะคะ อย่าใช้จ่ายด้วยความกังวลค่ะ เดี๋ยวพอเราไม่กังวลเรามีความสุข เราจะหาหนทาง มันจะมีหนทางให้เรา เกิดปิ้งแวบขึ้นมานะคะ ว่าเราจะหาเงินหรือจะได้เงินมาอย่างไรวิธีไหน วิธีการมันจะมาเองค่ะนะถ้าเรามีความสุขกับปัจจุบัน แล้วใช้เงินอย่างมีความสุข อย่ามีความทุกข์นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะเป็นอัศจรรย์ ลองทำดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ชาวราศีสิงห์มีสิ่งใดอีกนะ โอ้โห ใครที่รอนะคะ เรื่องคำตัดสินนะ เรื่องตัวบทกฎหมาย หรือรอบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ใครที่รอเรื่องการเงินการขอสินเชื่อหรืออะไรต่างๆนะ หรือรอคำตัดสินต่างๆคุณจะรับการพิจารณา คุณจะรับความยุติธรรม ทุกอย่างในชีวิตมันจะ balance มากขึ้น หรือบางคนบางท่านรอเรื่องเงินอยู่ ถ้าได้เงินมาโปะตรงนี้มันจะใช้ชีวิตได้อย่าง balance มากขึ้น คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับ ฉะนั้นใครที่รอเรื่องการเงินอยู่ หรือรอเรื่อง สินเชื่ออะไรต่างๆอยู่ คุณจะได้รับค่ะนะ สุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูนะ คือได้มาแล้วชีวิตมันจะ balance มากขึ้น อ่ะมีสิ่งใดอีกนะคะ วันนี้ชาวราศีสิงห์คุณใช้ชีวิตแบบ มีเรียกว่ามีขั้นมีตอนมากขึ้นนะ มีการวางแผนนะคะว่า อีก1เดือนข้างหน้าอีก3เดือนข้างหน้า6เดือนข้างหน้าคุณจะเห็นชีวิตว่ามันจะเป็นอย่างไร วางแผนชีวิตมากขึ้นบางคนก็วางแผนเกษียณว่าอีก5ปีจะเกษียณ หรืออีก10ปีจะเกษียณคือคุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบลอยไปลอยมาเหมือนเมื่อก่อนนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะวันนี้คุณแบบ plan ชีวิตเป็นทีละ step มากขึ้นนะคือเห็นตัวเองในอนาคตมากขึ้นนะจากเมื่อก่อนที่ไม่เคยคิดแต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้ว แล้วก็ชัดเจนด้วยว่าต้องการอะไร สุดยอดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะในเดือนพฤษภานี้นะโอ้โหว้าวว้าว นะเงินมาทุกราศีเลยนี่ราศีนี้ใบที่5แล้วนะ นั่งรับทรัพย์รับเงินค่ะ Kru Sunny มองดูนะคะว่าเงินที่คุณได้รับเนี่ยมาจากการทำงานมาจากการลงแรงของคุณค่ะ มาจากการทำบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่อาจจะเป็นงานที่คุณรับได้โอกาสในการทำงานแล้วคุณรับ แล้วคุณได้รับเงินแบบไม่คาดคิดนะคะคุณไม่คิดว่างานที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จโดยรวดเร็วนะคะคุณอาจจะทำงานนี้มาไม่นานนะคะอาจจะเพิ่งจับงานนี้ด้วยเพิ่งได้รับ การเลือกไปทำงานหรือได้รับการเสนอ ว่าจ้างนะคะคุณทำงานนี้ไม่นานเลยอ่ะแค่เดือนเดียวหรือ2เดือนแล้วคุณได้รับเงินแบบ มาแบบไม่คาดคิดนะคะ นั่งรับทรัพย์รับเงินจริงๆนะมาแบบไม่คาดคิดเป็นไปได้บุญเก่าของคุณนั่นเองนะคะมันไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญแน่นอนฉะนั้นสิ่งที่คุณลงแรงไปนะคะชาวราศีสิงห์คุณจะได้รับมาเป็นตัวเงิน แล้วมาแบบไม่คาดคิดค่ะมาแบบเกินความคาดหมายนั่นเองนะคะว้าวมากๆเลยนะคะน้อมรับคำทำนายพลังงานไพ่ใบนี้เลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะกด888เลยค่ะ888นะคะInfinity เลยนะรวยแบบ รับทรัพย์ไม่หยุดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะใบที่6ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงเรื่องความรักค่ะเหมือนหัวใจสองดวงจะต้องแยกกันเดิน มีความเป็นไปได้แล้วมาแบบ แยกทางกันแบบผุบผับรวดเร็วเหมือนฟ้าผ่าฟ้าแลบลงมาเลยนะคะเป็นความรักของบางท่านบางคนนะชาวราศีสิงห์ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่มันเป็น อาจจะเป็นเวลาก็ได้นะ เวลาของ timing แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางครั้งเรามาพบเพื่อจากนะไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย มากันแบบผ่านมาแล้วผ่านไปมันอาจจะไม่ใช่คู่ที่แบบอยู่กันยั่งยืนไงนะคะแล้วเราก็จะไปเจอคนใหม่ที่ใช่พลังงานเดียวกันนะคะ เป็นไปได้เลยนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรามองบวกมองดีไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมองบวก ไว้นะคะแล้วชีวิตมันจะมีความสุขค่ะนะสิ่งใดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญคิดแบบนี้แล้วกันนะคะเราจะได้สบายใจสิ่งใดที่มันจบ มันก็เกิด จะมีสิ่งใหม่เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะใบที่7นะใบที่7มีสิ่งใดอีกนะ โอ้โห มาชัดเจนเลยเมื่อกี้เป็นหัวใจแยกทาง ใบนี้ก็มาคนเดินแยกทางกันนะ มันจะมีการจบ ของบางคู่บางคนนะคะ แยกทางกันเดินนะคะ มันก็ มีความเป็นไปได้นะทุกคน อะไรถ้าเราอยู่แล้วมันไม่ใช่ทางหรือเราจะรู้สึกเองอะนะว่าใช่หรือไม่ใช่หรือรู้สึกอย่างไร ฉะนั้นคนที่จะตัดสินหรือรู้ดีที่สุดก็ตัวเจ้าของเรื่องเองนะ ฉะนั้น สิ่งที่ Kru Sunny อยากจะบอกจากไพ่ก็คือ อย่าให้ความทุกข์ความเศร้ามาบดบังเส้นทางชีวิตของคุณค่ะ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ฉะนั้น มีสติในการรับ กับสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ใบที่8นะ ใบที่8มีสิ่งใดอีก ที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการส่งข้อความถึงชาวราศีสิงห์นะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา แล้วมีไพ่การเงินอีกนะคะ หยิบมาเห็นเห็นกันเลยนะ ฉะนั้นนะ เดือนนี้นะ พฤษภาคม ชาวราศีสิงห์ ไม่ใช่เดือนเกิดของคุณน่ะ แต่คุณได้รับของขวัญ ของขวัญวันเกิด เป่าเค้กนะ สื่อถึงชาวราศีสิงห์บางท่านบางคนไปอธิษฐานสิ่งใดไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์ใดนะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะ พระศิวะท้าวเวสสุวรรณ องค์พ่อพญานาคนะ หรือว่าพระแม่ธรณีนะคะ หรือพระศิวะ หรือครูบาอาจารย์อริยสงฆ์ที่คุณนับถือ หรือที่ Kru Sunny ไม่ได้เอ่ยมาใครนับถือใดก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานนะมันถึงเวลาได้รับแล้ว มันถึง divine timing มันถึงเวลาช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์น่ะ ว่ามันถึงคิวคุณแล้วอะนะฉะนั้นพอมันถึงเวลาบุญให้ผลเนี่ย คุณจะรับหรือไม่ก็ตาม คุณจะต้องการหรือไม่ก็ตาม มันถึงเวลาได้รับ คุณจะได้รับ นึกออกไหมเหมือนเขาส่งของมาพัสดุมาให้นะคะ ยังไงเขาก็ส่งถึงบ้านคุณนะ ถ้าเขาที่อยู่ถูกต้องชื่อนี้นะคะ คุณจะได้รับแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ถึงเวลาบุญให้ผล บุญส่งผลคำอธิษฐานเป็นจริงค่ะนะ จะมีความอัศจรรย์เกิดขึ้นแก่ชาวราศีสิงห์แน่นอนนะไพ่ใบนี้พลังงานดีมากเลยนะคะ ความสุขความรักความสมหวังนั่นเองนะ แล้วก็มีเรื่อง โหไพ่ใบนี้มาสื่อถึงการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความหลงไหลนะ คือทุ่มเทให้มากเวลาให้มากนะคะไพ่ใบนี้มาสื่อถึงการ ทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานความรัก นะอะไรต่างๆ ให้อยู่ในสายกลางนะไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป อะไรที่มากเกินไปนะรักแบบลุ่มหลงก็เป็นทุกข์นะไม่อยู่ในทางสายกลาง งูตัวนี้สามารถจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ได้ถ้าโกรธขึ้นมานะคะ อะไรก็เช่นกันถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก เรื่องงานทำมากเกินไปไม่มีเวลาพักผ่อนเลย อยากให้งานมันเสร็จโปรเจกต์นี้มันเสร็จทำหามรุ่งหามค่ำนอนแค่ 3-4 ชั่วโมง แล้วร่างกายมันอยู่ไม่ได้นะคะ ฉะนั้น อะไรถ้ามันมากเกินไปแล้วมันไม่อยู่ในทางสายกลาง มันจะเกิดโทษเกิดทุกข์แก่เราได้นั่นเองนะคะ นี่คือข้อความในไพ่ใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามา ใบสุดท้ายนะใบที่10นะในไพ่สำรับนี้ราศีสิงห์มีสิ่งใดอีกนะคะ ที่ครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารนะคะ หยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ บางคนบางท่านให้ระวังของมีคมนะ ให้ระวังของมีคมเป็นไปได้นะใครที่เคยมีกรรมกับสัตว์นะอาจจะเคยไปทำร้ายสัตว์นะหรือ มีกรรมกับปลาสัตว์น้ำต่างๆนะคะ ทำให้เขาเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ ครูซันนี่แนะนำให้ไปบริจาคเลือดนะคะไปบริจาคเลือด แล้วก็องค์กรการกุศลนะฉะนั้นสิ่งใดที่เราจะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรได้หนักก็อาจจะเป็นเบาได้นะคะหนักก็อาจจะเป็นเบานะคะฉะนั้นก็เป็นไพ่มาเตือนนะคะมาเตือนมาส่งข้อความค่ะนะก็ได้รับข้อมูลนะชัดเจนนะคะมาสรุปสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะนะนั่งรับทรัพย์รับเงินนะคะใครที่รอเรื่องการตัดสินนะคะ นะ รอบางสิ่งบางอย่างอยู่จะได้รับคำตอบจะได้รับความยุติธรรมนะคะ น้อมรับคำทำนายดีๆสิ่งทั้งหลายทั้งปวงดีๆที่ครูซันนี่ได้เอ่ยมานะคะกด999เลยนะคะ999ค่ะน้อมรับคำทำนายมหาเศรษฐีนะคะ สมหวังดังใจปรารถนานั่งรับทรัพย์รับเงิน ครูซันนี่การันตีค่ะนะคะสุดยอดมากๆเลยไพ่ดีมากนะคะไพ่ดีมากแล้วก็ ไม่ได้ออกมาง่ายๆเลยนะเนี่ยไพ่2ใบนี้นะคะออกมา2เด้งเลยนะคะเรื่องการเงินและการอธิษฐานสมดังใจปรารถนานะคะ ได้รับคำตอบชื่นใจแล้วนะชาวราศีสิงห์ มีสิ่งดีๆมาก็ชื่นใจด้วยนะคะแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยเดี๋ยวเรามาดูข้อความใดนะมาสนับสนุนนะคะไพ่ออราเคิลราศีสิงห์นะมีข้อความใดจากครูบาอาจารย์ขอ1ใบนะคะLet's go of control ว้าว มีชีวิตอิสระมากๆเลยชาวราศีสิงห์ วันนี้จิตใจคุณเป็นอิสระมาก คุณปล่อยวางกับการใช้ชีวิตค่ะวันนี้คุณไม่เก็บคำพูดของใครคุณไม่เก็บอดีต คุณไม่เก็บปมต่างๆที่มันมีอยู่ในอดีต เข้ามาในจิตใจแล้วค่ะวันนี้คุณมีอิสระในการคิดในการพูดในการทำนะไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปกลางกับใครหรือว่าพูดอะไรกับใครก็ได้โดยไม่คิดนะคะ การมีอิสระในที่นี้ครูหมายถึงว่าคุณมีอิสระในการใช้ชีวิต คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ไปผูกพันกับคำพูดของใคร คุณสามารถจะมีความเป็นตัวของตัวเองและมั่นใจในตัวเองได้เหมือนนกที่มันบินได้ตอนนี้บินด้วยปีกของเขาเองอะ เชื่อในความสามารถของตัวเองแล้วคุณเชื่อว่าวันนี้นะคะการจะมีจะจนจะมีฐานะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครมันขึ้นอยู่ตัวคุณเองค่ะวันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นมหาเศรษฐีอยากมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เริ่มที่ใครเลยเริ่มที่ตัวคุณเอง แล้ววันนี้คุณไม่ไปโทษใครคุณไม่ไปโทษพ่อแม่ พี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ แต่คุณกลับมามองตัวเองค่ะ มีมหาเศรษฐีหลายคนสร้างตัวจากตัวของเขาเอง ขออนุญาตยกตัวอย่างแจ็คหม่า นะ รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยแต่เป็นมหาเศรษฐีได้นะคะกูจะไม่พูดรายละเอียดของแจ็คหม่าใครสนใจก็ไปศึกษาประวัติเขานะคะ แต่เขาผ่านเรื่องราวไม่ได้ราบเรียบมาเลยในชีวิตนะคะ โดนปฏิเสธมาหลาย 30-40 ครั้งนะงานที่เขาสมัครทุกอย่างไม่เคยได้ แต่มาได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ย นะและจนวันนี้มาเป็นมหาเศรษฐีนะใครสนใจเรื่องของแจ็คหม่าลองไปศึกษานะคะเป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตค่ะนะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีมงคลกันนะสีมงคล ขอ3สี นะสีชมพูอมขาว สีดำนะคะ สีสุดท้าย สีส้มอมเหลืองนะคะ สีมงคลสีสวยมากเลยนะเป็นเครื่องประดับเป็นเสื้อผ้าได้เลยนะในเดือนพฤษภานี้นะคะนำไปใช้นะคะนำไปใส่เป็นเสริมสิริมงคลแก่ตัวเองนะเดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคนำชัยนะทุกคนนะมีเลขอะไรบ้างเลข8 38 49 8 38 49นะ3เลขนะคะ ลองไป เสี่ยงกันดูนะเผื่อมีโชคมีชัยนะทุกคนซื้อเป็นใบเบิกทางนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีสิงห์จะมีความโชคดีใดนะคะครูจะเปิดไพ่โบนัสนะคะชาวราศีสิงห์จะมีความโชคดีใดในเดือนพฤษภานี้นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ขออธิษฐานหยิบมา1ใบนะคะเป็นไพ่โบนัสวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสารจากเทวดานะคะ ต้องการ สื่อสารสิ่งใด กับชาวราศีสิงห์นะคะขอมา1ใบนะ ท่านต้องการสื่อสารสิ่งใดกับชาวราศีสิงห์ ใบนี้อยากออกมาเอาใบนี้เลยนะ ขออนุญาตใส่แว่นนะแม้เจ้าจะมีความรู้ความสามารถแค่ไหน แต่หากไม่นำมาใช้มาสร้างคุณประโยชน์เลย สิ่งเหล่านั้นก็ย่อมเสื่อมไป การ สร้างกำลังใจให้ตัวเอง การให้ผู้อื่นนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นข้อความจากครูบาอาจารย์สารจากเทวดาส่งตรงถึงคนในคลิปนี้ชาวราศีสิงห์นะคะบางคนบางท่านมีความสามารถมีเรียกว่ามีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำนะคะ วันนี้อย่าเก็บไว้กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะออกมาเป็นผู้ให้ค่ะนะคะเดี๋ยวเมื่อก่อนสมัยก่อนนะทุกคนเขาจะมีทีวีใช่ไหมเมืองไทยอ่ะ มีกี่ช่องอะนะ ต้องไปสมัครนะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไม่ว่าจะอะไรนะแต่สมัยนี้นะคะใครจะเชื่อคะว่าเราสามารถจะเป็นดาราเราสามารถจะมีช่องของตัวเองได้ แล้วไม่ต้องไปสมัครใครที่ไหนนะทำเองค่ะ เรียนรู้เอง เป็นดาราหน้ากล้องเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครมีความสามารถสิ่งใดที่สามารถจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ สิ่งที่คุณมาส่งต่อ มันจะเป็นกำลังใจให้คนอื่นได้ ทำเลยนะคะ นั่นแหละค่ะคือข้อความจากครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความรู้ที่คุณมีมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้าเราไม่ได้มาส่งต่อให้ผู้อื่น นะคะวันนี้ความรู้ของคุณยิ่งส่งต่อ คุณยิ่งจะได้ความรู้มากๆขึ้นด้วยในตัวเองนะคะ ยิ่งส่งต่อยิ่งได้รับนั่นเองนะคะ เราได้ข้อความแล้วนะคะ เดี๋ยว Kru Sunny นะคะ จะมาดูนะคะว่าคุณควรจะสะสมบุญทำบุญใดนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นการเสริมบารมีของคุณ เรามาดู 3 ใบนะคะ 3 ใบ เรามาดูใบแรกกันทำบุญอะไรคะทำบุญบ้านนะคะ ทำบุญบ้านนะคะ ใครมีกำลังทำบุญบ้านนะคะนิมนต์พระมาครูไม่แน่ใจนะ3 รูปก็ได้นะคะไม่ต้องนิมนต์ มา9 รูปก็ได้นะคะ3 รูปนะคะสามารถจะทำบุญบ้านได้เลยตามกำลังนะคะ ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ เป็นสิริมงคลกับบ้าน แล้วก็เป็นการฝึกการให้ทานนะคะ หรือการทำบุญถวายภัตตาหารนั่นเอง มีสิ่งใดเองทำบุญสังฆทาน เน้นการทำบุญสังฆทานเลย แล้วก็ทำบุญบ้านนะคะอ่ะมีสิ่งใดอีกนะคะ ถือศีลปฏิบัติธรรม ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ฉะนั้นใครนะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดนะคะ คุณสามารถจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านได้ หรือถ้าใครสะดวกก็ไปที่วัดได้นะคะ ฉะนั้นได้หมดเลยนะ แล้วก็ทำบุญสังฆทานทำบุญบ้านนะ ใครถนัดแบบไหนเลือกเลยนะคะ สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะคะ ทำได้ทุกศาสนาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโบนัสกันนะคะว่าที่เสี่ยงไว้คืออะไร มีความโชคดีใดจะเกิดแก่ชาวราศีสิงห์นะคะ มีสิ่งใด บางคนบางท่านคิดเรื่องคู่ครองนะคะมีความเป็นไปได้เพราะมีไพ่เดินแยกทางกันนะคะ สำหรับคน โสดหรือใครที่มีครองคู่อยู่แล้วนะ มีความเป็นไปได้จะเจอคนที่ใช่ค่ะ เหมือนคุณจินตนาการไว้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย ที่ต้องการ มีคู่นะคะ หรือคุณผู้หญิงที่กำลังมองหาผู้ชายคุณสุภาพบุรุษอยู่นะคะ มีความเป็นไปได้ค่ะ คุณจินตนาการค่ะ ไพ่ใบนี้มาสื่อสารนะคะคุณจินตนาการค่ะ คุณอยากได้คนแบบไหน ลักษณะอย่างไหน หน้าตาแบบไหนนะคะ หน้าตาคล้ายใครอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้แบบนั้นเลย นะ ฉะนั้น จงจินตนาการแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณจินตนาการค่ะ ถ้าเป็นบุคคลนะ มองนั้นว่าเป็นบุคคลค่ะนะ มีบางคนบางท่านจะสมหวังในเรื่องคู่นะคะ ฉะนั้นก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ มาถึงตอนท้ายนะ Kru Sunny ก็ชาวราศีสิงห์อยู่ฟังจนจบก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny นะคะ ฝากติดตามและเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อมาจองคิวค่ะนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ